ครับสวัสดีครับวันนี้ผม จะพาไปร่วมพิธีทอดผ้าป่าการศึกษาตอบแทนคุณบ้านนำโดย พระครูรัตนปัญญาวิเทศ หรือพระอาจารย์กุ๊กไก่ เจ้าวาดวัดรัตนปัญญาเมืองวินโดมา รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา
พระเถรานุเถระ ที่ท่านได้ เสียสละเวลามาร่วม กิจกรรมการทอดผ้าป่าในวันนี้ ท่านพลโทสนธิเดชมุกศรี ประธานทอดผ้าป่า ท่านอาจารย์วันดี พิพัฒนพงษ์พันธ์ ผู้ที่เป็น หัวหน้าประสานงานการทอดผ้าป่า คุณนันทภพศาสนนันท์ คณะผู้ที่ ได้ดำเนินการเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ได้นำคอมพิวเตอร์ ชุดใหม่ จำนวน สิบเอ็ด เครื่อง เครื่องพรินเตอร์ แล้วก็มาช่วยกัน set up คอมพิวเตอร์ให้กับโรงเรียนบ้านไร่ แล้วก็โรงเรียนบ้านกลาง จำนวนทั้งหมด ยี่สิบสอง เครื่อง ซึ่งก็ set up เป็นที่เรียบร้อย ท่าน กำนันตรีรัตน์ นรัตติศูนย์ ซึ่งก็เป็น ศิษย์เก่าโรงเรียนที่นี่ เรียนหนังสือ มาในช่วงเดียวกัน ตอนนี้ท่านเป็นกำนัน ต่อมาก็เป็น เป็นพระ ก็อยู่กันฝ่ายโลกกับฝ่ายธรรม ท่านก็เป็นผู้นำหมู่บ้าน แล้วก็มีกำนันมีผู้ใหญ่บ้านสมบูรณ์ นี่ก็เป็น เรียกว่า เป็นญาติกัน เป็นเพื่อนกันที่เรียนหนังสืออยู่ในพีเรียดเดียวกัน แล้วก็ที่สำคัญผู้อำนวยการ เปลี่ยนใหม่ชื่ออะไรนะ วิวัฒน์ กองมน แต่ก่อนชื่อหนูรอบ เป็นหัวหน้าห้อง เรียนหนังสือมาด้วยกันห้องเดียวกัน ไปเป็นผู้อำนวยการ ก็ประสบความสำเร็จในชีวิต อันนี้ถือว่าเป็น ผู้ที่ มีบทบาท ตลอดถึงท่านผู้อำนวยการ ซึ่งวันนี้ ถือว่ามารับ งานใหญ่ เป็นงานชิ้นแรก ที่ทางคณะพวกเราได้ให้ความสำคัญกับโรงเรียนแห่งนี้ โรงเรียนบ้านไร่ขอนยางขวาง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ซึ่งอาตมาก็ได้เรียนหนังสืออยู่ที่นี่ สมัยเป็นเด็กนักเรียน ก็มีอยู่สี่ห้อง อาคารก็ไม่ใช่อย่างนี้อาคารเป็นไม้ฟาก สามารถที่จะลอดจากชั้นป หนึ่ง ไปถึงป สอง จากป สอง ไปถึงป สาม วิ่งทะลุทะลุห้องกันได้ มีครูอยู่สี่คนในสมัยนั้น ครูใหญ่ชื่อว่า นายแพงกมลเสถียร ครูใหญ่ ซึ่งก็เป็นครูที่มีความเข้มข้น ถ้าใครได้ยินเสียงดังตุ๊บตุ๊บนี่แสดงว่ากำปั้นครูแพง ลงหลังแล้ว แล้วก็มีครู ครูพาครูแพงกับครูพาครูพานี่นามสกุลขุนคำ แล้วก็มีครู ครูยม ครูยมชุมชนแล้วก็ครูจลัด ครูจลัด ซึ่งก็สี่ท่านนี้เป็นครูสอนในสมัยนั้น ความรู้จากครูบาอาจารย์ หลังจากจบชั้นประถมปีที่สี่ ที่นี่ก็ไปเรียนต่อที่โรงเรียนบ้านกลาง ชั้นป ห้า ป หก ป เจ็ด ในสมัยนั้นครูใหญ่ นะก็คือครูบุญเหลือ ท่านอาจารย์บุญเหลืออาจารย์พุทธชาติ ที่จำได้ มีคุณครูบุญเสริมสิงห์ทองครูสุกัน ซึ่งเก่งภาษาอังกฤษ ก็เรียนกันจนจบป เจ็ด แล้วก็มีโอกาสได้เข้ามาบวช มาบวชที่วัดบ้านไร่ โดยการนำของท่านอาจารย์บานอาจารย์บัวบาน ซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสในสมัยนั้น และท่านก็ลาสิกขามาเป็น นักการพันโลงที่นี่ แล้วก็เสียชีวิตไปแล้ว ก็ มีโอกาสได้ นำเอา ผ้าป่ามาทอดหลายครั้งทั้งวัดทั้งโรงเรียน ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีหลวงพ่อพระครูพัชระคุณาวสัย หรืออาจารย์บัวทอง ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นี่ท่านก็มาทำความเจริญให้กับหมู่บ้าน เพราะนั้นสิ่งที่ทำอยู่คือสิ่งที่อาตมาภาพได้เห็นว่า โรงเรียนแห่งนี้เป็นแหล่งเพาะบ่ม ให้ตัวเองได้มีโอกาส ได้พัฒนาชีวิตจนก้าวมาจนประสบความสำเร็จปัจจุบันก็ไปเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา นะก็ไม่เคยลืมบ้านเกิด นะก็มาพัฒนาอยู่อย่างต่อเนื่องนะตั้งแต่เข้ามาเห็นสภาพของโรงเรียน นะก็ตรงนี้น้ำท่วมนะก็หาเงินมาเพื่อที่จะยกฐานขึ้นเพื่อให้ พ้นจากน้ำท่วม ก็เป็นผลดีทำให้เรามีอาคารเพิ่มขึ้นทำให้เรามีสถานที่เพิ่มขึ้น นะแล้วก็ห้องสมุดนะก็ยกขึ้นสถานที่ต่างๆนะแล้วก็ห้องเรียนห้องคอมพิวเตอร์ก็หาเงินมาสนับสนุน เมื่อเราเห็นว่ามีความรู้ความสามารถเท่าที่จะทำได้ก็ทำ ดังนั้นวันนี้ มีเวลาอยู่หนึ่งเดือนก่อนที่จะมีผ้าป่า ก็บอกบุญกับญาติโยมไปตาม เฟซบุ๊ก ตามไลน์ต่างๆได้ปัจจัยมาตอนนี้ ปัจจัยอยู่ในธนาคารของโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยไม่ได้อยู่ในย่ามอาตมาแล้ว นะเพราะนั้นโยมทุกคนสบายใจได้ใครจะมาขอเงินอาตมานี่ไม่มีแล้ว นะเพราะอยู่ในธนาคารของโรงเรียนนะสองแสนบาทนะโอนไปให้เรียบร้อยเมื่อวานนี้ของโรงเรียนบ้านกลางอีก ห้าหมื่น บาท นะท่านอาจารย์ เปรมวดีนะซึ่ง ส่งปัจจัยมาให้อาตมาเรียบร้อยแล้วก็ส่งเข้าธนาคารเรียบร้อยที่เหลืออยู่บางส่วน นะค่อยทยอยเข้ามาธนาคาร แล้วก็ปัจจัยที่ญาติโยมที่จะร่วมทำบุญในวันนี้ก็จะให้เข้าเป็นกองทุนของโรงเรียนทั้งหมด นะนี่คือสิ่งที่อาตมาได้ภูมิใจและก็ได้ทำให้กับโรงเรียนบ้านเกิด หลวงพ่อปัญญาท่านบอกว่าสิ่งที่ไม่ควรลืมสามเรื่อง หนึ่ง โรงเรียนที่ตัวเองเคยเรียน สอง วัดที่ตัวเองเคยอยู่ สามหมู่บ้านที่ตัวเอง เคยอาศัย สามอย่างนี้ถ้าใครไม่ลืมคนนั้นเป็นคนที่ มีความก้าวหน้า
ผ้าป่านี้จะมีประโยชน์กับโรงเรียนบ้านไร่ขอนยางขวางเพื่อนำมาพัฒนาการศึกษานำมาจ้างครูซึ่งปัจจุบันทางโรงเรียนก็ได้ หาผ้าป่ามาจ้างครูจำนวนสองท่านนะคะซึ่งทางผู้ปกครองทางคณะกรรมการสถานศึกษาก็ได้มีส่วนช่วยเหลือมาตลอดและในครั้งนี้ก็รู้สึก ขอบคุณทางท่านพระครู รัตนปัญญาเป็นอย่างสูงยิ่งนะคะแล้วก็ทีมงานของท่านที่ได้หาผ้าป่ามาช่วยโรงเรียนของเราขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านเป็นอย่างสูงยิ่งนะคะที่ได้มาร่วมงานในวันนี้